ทุกคนดูนี่ครับ นี่คือ skin ของ Pathfinder กับกล่องสุ่มกล่องใหม่ที่เข้ามานะ สวยแจ่มจัดจัด สำหรับใครที่ชอบสีทองทองต้องจัดแล้วนะ แล้วก็รวมถึง Wraith เนี่ย โอ้โห ยังสวย เราจะได้รับของต่างๆที่อยู่หน้านี้ได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องสุ่มหน้านี้ให้ได้ชิปพิกัดเพื่อที่จะเข้ามาสุ่มของในหน้านี้ต่อ ผมได้เติมเงินเข้ามาในบัญชีโดยใช้บริการของ PowerPay ครับ เพราะเติมกับที่นี่เติมถูกกว่าเติมผ่านตัวเกม ปลอดภัยไม่ refund ครับ สุ่มปั๊บ โอเค มันเป็นการสุ่ม ผมจะสุ่ม 30 มันจะไม่ตกซ้ำไหม โอเคฮะ เปิดอีกที นี่เอาแล้ว เอายังไง ยังไงปึ๊บปึ๊บโอ้โห เป็นทะลุเข้ามิติ เข้ามาห้องนี้โอ้แล้วก็มาเล่นรอบต่อ ฟืบเข้าให้ พอเราได้ของในห้องนี้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับจำนวน Syndicate Gold ที่เราจะใช้เปิดเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นตอนแรกจาก 30 เพิ่มมาเป็น 45 แล้ว เพื่อนๆสามารถสุ่มแบบ 45 หรือว่า 270 ก็ได้นะครับ เอาชัวร์สุดคือตัวนี้เนี่ยนะ แต่ถ้าคิดว่าดวงตัวเองดีก็สุ่มทีละ1ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสุ่มแบบ Open คูณ 6 เลยเนี่ย มันการันตีไง ว่าคุณได้ชิปพิกัดแล้วก็เข้าไปที่ห้องนั้นชัวร์ๆนะฮะ นี่ไง ไปเข้าห้องอีก ป๊าบเข้าให้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้มา โอเค เพิ่มมาเป็น 90 แล้วครับทุกคน ใช้ดวงต่อแล้วกัน ใช้แบบ สุ่ม โอเค ไป เริ่มส่งสัญญาณ เริ่มส่งสัญญาณ เริ่มมีสัญญาณว่า ทำไมคุณไม่เปิดแบบ คุณ ไป ฮึบ โอ้ จุกจุกไป ไม่ซ้ำหรอก เจ็บเจ็บไป อันนี้มันชัวร์อยู่แล้ว มันต้องได้ชิปพิกัดอยู่แล้ว เอาไปเข้าห้องอีกทุกคน ไปฮึบ ปึ๊บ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 ชุดชุดชุด ตื่นเต้นแล้วกู มันท่าอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ skin เฮ้ย Pathfinder นายต้องมาแล้ว ถ้าเกิดว่านายเป็น main ของเราจริงๆเนี่ย นายจะต้องออกนะ ไป ไปสักทีนะฮึบ เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้สิ ชิบ มันกดดันให้เราแบบว่าสุ่มแบบทีเดียวแบบออก6อันเลยนะ เหมือนมันจะ รู้สึกได้เลยวะ เอ้ย ชัดเจน <laughs> ไปทุกคนเข้าห้องไปอีกที skin Pathfinder skin Pathfinder skin Pathfinder ต้องมาแล้วปั๊บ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 ปุ๊บ โอ้ย มันออกท่า โอ้เวลาโดดร่มนะ ของ Red เราก็กดสุ่มแบบนี้สิครับ แต่ชัดเจนเลยว่า โอ้ย ทำไมเป็นระบบนี้แล้วล่ะ
I never got anyone's help. I had to do it all myself.
นี่ไงประหยัดไป180ไปเข้าไป ปึ๊บเข้ามาปั๊บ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  skin เป็น อีโม ของเรดนะครับ อุ้ยต่อ
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games,
โอ้ยมันเมื่อขยับมาอีกทีวะ อย่าไปตก fuck อย่าไปตก fuck fuck what the fuck what the fuck ปักเข้าให้ตรงนี้สิปักตรงนี้ อ๋อประหยัดไปได้225ปึ๊บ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  skin Pathfinder ต้องมาแล้ว I can fly ของ Pathfinder โอเค ผมได้มาเป็น นี่ครับ ตอนเรากระโดดลงเครื่องนะ จะหมดแล้วจะหมดตัวแล้ว 20,000นี่ไม่อยู่จริงๆเหรอวะ ไป เอ้าเชีย what the fuck โอ้ย ปึ้งเข้าให้ เข้ามิติไปอีกที ปึ๊บ ต้องมาแล้วล่ะครับ skin โอ้ยไปโยก skin ปืนทำไมวะ โอ้ของ Wingman ว่ะแต่ก็สวยนะสวยแต่ไม่ได้อยาก ใส่ skin ปืนนี้กูอยากได้ skin Pathfinder เปิดทีละกล่องไปแบบนี้แหละ โอ้ย เรากดข้ามเลยไหม มาปุ๊บ ข้ามแอนิเมชันไปเลยแล้วกัน ปุ๊บ โอ้ โอ้ ข้ามแอนิเมชันที่เราพุ่งเข้ามาในห้องนี้เลยนะทุกคนนะ โอ้โห เฮ้ย 20,000 ต้องอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินงบเอานะแล้วเฮ้ยอะไรวะทีนี้ ทำไมของมันเปลี่ยนไปวะ โอ้โห จุกจุก จุกจุกครับ จุกจุกครับ เหรียญกู ลดลงหวบหวบเลย อย่างไวโอ้โห โอ้โห โอ้ย R99 มาแล้วว่ะสวมด่วนไปเลยแล้วกันโอ้โห ขุนพระ ไป ฮึบ ครั้งที่สองก็ผ่านไป เชี่ยขอเถอะเดี๋ยวมันจะเกินงบเอานะ Pathfinder ขออย่าเป็น Wraith ขออย่าเป็น Wraith เฮ้ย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 โชคดีว่ะ ปึ๊บ ต้องมาแล้วสักตัว โอ้ยเชี่ยกูไม่เล่นเลย กูเล่น Pathfinder โอ้โห โอ้ ไม่แพงไม่แพงไม่แพงโอเคโอเค ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้ถือว่าได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องส่งไม่ครบ6อันแล้วก็ Pathfinder ก็ come on bro bro yes โอเค yeah เฮ้ยนี่ฉันเอง Pathfinder เย้ สรุปนะครับกล่องสุ่มกล่องนี้ใช้ SG อยู่ประมาณ 15,085 SG ถ้าใครสนใจอยากจะลองเปิดดูก็ไปเติม SG กันเลยที่ PowerPay นะครับ เติมถูกกว่าเติมผ่านตัวเกมแน่นอน ปลอดภัยไร้ refund ต้อง PowerPay ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ